สวัสดีครับ วันนี้ผมมีของดีมาบอกต่อครับ ผมอ่ะเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ศรัทธาและจะบูชาท้าวเวสสุวรรณมาก ผมเนี่ย ถ้าเจอท้าวเวสสุวรรณเนี่ยที่ไหนเนี่ยส่วนมากผมจะเอามาบูชาไว้ที่บ้านนะครับ แล้วผมไปเจอสิ่งสิ่งหนึ่งครับ แปลกมากเลยครับ ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต เป็นเพจเพจหนึ่งเขาขายของเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณนี่นะครับ ผมเห็นปุ๊บผมก็จะรีบสั่งมาเลย รีบสั่งมาบูชาเลย ของเพิ่งมาถึงวันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับ ว่าของที่ผมบอกว่าแปลกๆที่ผมไม่เคยเห็นเนี่ยมันคืออะไรนะครับ มาติดตามพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับกล่องที่ผมบอกที่ผมบูชาของเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณมา เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยนะครับ ว่าในกล่องนี้คืออะไรนะครับ ผมก็ตื่นเต้นมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ นี่ครับ สิ่งนั้นก็คือ นาฬิกาท้าวเวสสุวรรณครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ในนาฬิกาครับ เอาไว้ใส่ข้อมือเป็นไงครับ ดีไซน์เก๋ทันสมัยมากเลยครับ แล้วก็มีตลับให้มาด้วยนะครับ เขียนว่าท้าวเวสสุวรรณรุ่นบารมีทรัพย์ หลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นี่ครับ เป็นของแท้นะครับ ออกจากวัดเลยนะครับ นาฬิกาท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ตอนที่ผมเจอในเพจเนี่ยมีทั้งหมดสิบสีนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแต่ละสีให้ดูเลยนะครับนาฬิกานาฬิกาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยผ่านการปลุกเสกจากหลวงพ่อพัดนะครับ วัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ นี่คือรูปของหลวงพ่อพัดนะครับ และรูปต่อไปนี้ก็คือรูปตอนที่หลวงพ่อพัดท่านได้ทำการปลุกเสกองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ครับผมนำรูปมาให้ดูแล้วนะครับ ผมอะบูชามาจากเพจ โคตรเพชรพระเครื่องและวัตถุมงคลนะครับ ซึ่งบูชามาองค์ละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ และทางเพจเนี่ยยังมีบริการพิเศษนะครับ จัดส่งฟรีครับ เก็บเงินปลายทางเนี่ยก็ไม่บวกเพิ่มนะครับ ทางร้านบริการเร็วมากเลยครับ ผมสั่งไปเมื่อวานวันนี้ได้ของแล้วครับ จัดส่งเร็วมากครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะครับ นี่ครับ ใส่แล้วเหมาะกับข้อมือมากเลยนะครับ ผมมาเลือกสีน้ำเงินนะครับ เพราะผมชอบสีน้ำเงิน แล้วทางร้านเนี่ยทางเพจเนี่ยยังให้คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณให้นะครับ ก่อนบูชาคาถาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเราต้องตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับ นาฬิกาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยกลางวันผมใส่นะครับ ถ้ากลางคืนผมไม่ใส่เลยผมจะวางไว้ที่หิ้งพระนะครับ นี่นะครับ ผมจะวางไว้ใกล้ๆกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่ผมบูชาองค์นี้มานะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ